这一切因为爱。
มีอะไรจะเอาแต่เก็บไว้ไม่ได้ กลุ้มใจไปก็ไม่มีอะไรดี รู้ไหม
แม่ ที่จริงวันนี้ ผมเห็นผู้ชายคนนั้น รุ่นพี่ของคุณเนี่ย ทำแบบนั้นแถมยังต่อหน้าเพื่อนผมก็เลย
อย่าพูดเลย
ผมไม่พูดแล้ว คุณนอนเถอะ
ถูกไล่ออกมาเหรอ
ผมแค่ออกมาดื่มน้ำ
<laughs> เลิกเสแสร้งได้แล้ว แต่ว่าพูดตามตรง ตั้งแต่เล็กจนโตป่านนี้ แม่เพิ่งเห็นลูกยอมให้คนอื่นเป็นครั้งแรก
บอกว่าไม่ใช่ไง
แหมก็ไม่ใช่เรื่องไม่ดีสักหน่อย ยอมถอยหน่อยก็ดีแล้ว ลูกนะหลายปีมานี้ใช้ชีวิตตึงเครียดเกินไปกดดันจนจะป่วยแล้ว ที่จริงแม่คิดว่าลูกอยู่กับจริงๆแล้วดีมากเลย อย่างน้อยที่สุด ลูกก็เปลี่ยนไปจากเดิม ดังนั้นต่อให้สุดท้ายไม่สมหวัง แม่ก็สนับสนุนอยู่ดี
ใครบอกว่าไม่สมหวังอะ
ก็เห็นอยู่ว่าเธอไม่เปิดใจให้ลูก แต่ลูกก็เหมือนกันนะ อย่าเอาแต่ทำหน้าตาเย็นชา เธอไม่ได้ติดเงินลูกสักใช่ เธอติดเงินลูก แต่ลูกจะทำแบบนั้นตลอดไม่ได้ มีอะไรจะเอาแต่เก็บไว้ไม่ได้ กลุ้มใจไปก็ไม่มีอะไรดี รู้ไหม
แม่ ว่าผมแบบนี้ได้ยังไงอะ
เอาละเอาละแม่ไม่เถียงกับลูกแล้วจ้ะ ลูกทำตามที่แม่บอกก็พอ ช่วยแม่จับภรรยาคนนี้ให้อยู่หมัด นะ แม่เหนื่อยแล้วไปนอนดีกว่า ลูกก็รีบพักผ่อนนะ ฝันดีจ้า
ฝันดีครับ
ถ้าคุณขอโทษฉันดีๆ ฉันจะยกโทษให้
ขอโทษนะ วันนี้ผมทำเกินไป
งั้นคุณต้องซื้อขนมให้ฉัน1 เดือน เป็นการชดเชย
ได้ งั้น คราวหน้าคุณอย่าปลอมเป็นแฟนคนอื่นอีกได้ไหม ผมไม่ได้รู้สึกขายหน้านะ ผมแค่กลัว ถ้าอีกฝ่ายเป็นคนไม่ดี คุณจะมีอันตราย
ได้ ฉันรู้แล้ว กลับห้องไปนอนเถอะ